ผมชื่อนาย Chokanan แซ่ลี้ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งหนึ่งหก ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสเก็ตภาพแกนก้านถีบนะครับ โดยใช้โปรแกรม SolidWorks ครับ เมื่อเราเข้าโปรแกรมมาแล้วนะครับ เลือก New นะครับ แล้วก็กด Part คลิกโอเคนะครับ แล้วก็ใช้สเก็ตนะครับที่ Front Plane ครับ แล้วก็สร้าง Center Line ขึ้นมานะครับ โอเคและขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสร้างภาพอย่างคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็กำหนดขนาดครับ ตรงนี้เราให้เป็น สามสิบสี่ ครับ ส่วนจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ เราให้เป็น ให้เป็น เจ็ดสิบหก ครับ แล้วก็จากจุดนี้นะครับ ถึงจุดปลายสุดนะครับ เราให้เป็น เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ครับ โอเค แล้วก็สร้างเส้นที่มาปิดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้คำสั่ง revolve นะครับ แล้วก็ติ๊ก yes ครับ มันก็จะ revolve ออกมานะครับ ตามแกน แกนของเรานะครับ ที่เรากำหนดไว้นะครับ เส้นศูนย์กลางนั่นเอง แล้วก็ติ๊กถูกครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาสเก็ตภาพที่ด้านหน้าของเพลานะครับ อ่า เราจะใช้คำสั่งสเก็ตนะครับ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ใช้ Center Rectangular ครับ ที่ที่ส่วนหนึ่งของวงกลมนะครับ เราจะใช้ความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างเส้นนะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ใช้ความสัมพันธ์ equal นะครับ แล้วก็กำหนดขนาดนะครับ ตรงนี้เป็น ห้า มิลครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการ extrude cut นะครับ ตัดชิ้นงานนั่นเองนะครับ เราจะใช้คำสั่ง up to surface ครับ และเราก็คลิก surface ที่เราต้องการให้มันไปถึงนะครับ โอเค แล้วก็เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรครับ แล้วก็เลือกโอเคครับ คลิกถูกเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการสเก็ตภาพอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็สเก็ตเหมือนเดิมนะครับ วาดสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมครับ ที่ส่วนหนึ่งของวงกลมนะครับ แล้วก็ใช้ความสัมพันธ์ equal นะครับ แล้วก็ diameter เอ้ยไม่ขนาดนะครับ ห้า มิลครับ แล้วเราก็ทำการ extrude cut เหมือนเดิมนะครับ Up to Surface ครับ เลือกชิ้นต้องการนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แกนก้านถีบของเรานั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ